สองนะ
เราเอาประมาณภาษาเลย
สี่สิบสอง
แต่ครับเพียง
สี่สิบสอง สี่สิบสี่สิบสองครับ
มา
สี่สองภาษาครับ
ผมเจ้าอำเภอกาบเชิงรับหลวงปู่
เออ
โอ้พอพอ
เมื่อคืนยังไม่ได้นอนไม่ได้นอนนั่น
ฮะ กาบเชิงเจ้าอำเภอกาบเชิง
ไม่รับ
ว่าจะมารับก็เลยมีงานบุญมา
อันนี้ ลูกวัดมีกี่รูป
อ๋อสี่สิบพรรษาแล้ว
ไม่ไม่ลูกลูกวัดผมมีกี่ลูก
อ๋อลูกวัดตอนนี้มียี่สิบห้ารูป
ยี่สิบห้าลูก
ยี่สิบห้า
ตอนนี้งานตรงนี้นะ
ครับ
จะไปนอนด้วยแต่เดินไม่ถึงก็ได้มั้ย
มีผมอยู่ทางไปทางนู้นทางหลวงปู่เจียม
เออนะครับมันเดินเข้าไปไกลเนาะ
ครับ เลยว่าวันที่เก้าธันวาก็มีงานวางศิลาฤกษ์มหาเจดีย์อาเซียน
อยู่ที่วัดเหรอ
ครับเก้าธันวาว่าจะไปนิมนต์หลวงปู่ มามามาร่วมงาน นิมนต์พระสงฆ์ เยอะ
ใช่
เป็นเก้าพันกว่ารูป
ไปถ่ายรูป
ครับ เป็นยังไงก็จะ
วันวันที่เท่าไหร่นะ
นะเก้าธันวา
วันที่เท่าไหร่ ก็ธันวาผมคิดว่าถึงไม่ถึงก็ไม่ถึงบ้านแล้ว
ไม่ทันนะครับ
คิดว่าจะไม่ถึงบ้าน
ไม่ทัน
แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งกุมภาก็ได้ถ้าถ้าว่างหนึ่งกุมภาก็อายุวัฒนมงคล ทำบุญ ยกเสาเอก
โอ้
หนึ่งกุมภาหกสี่วันเกิด ไปยังไงก็จะไปนิมนต์ นี่หลวงปู่ไป พักที่วัดไหนที่
ที่วัด ท่าจำปานั่นแหละครับ
จังหวัดไหน
วัดท่าจำปาบ้านสาระใหญ่ตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
โอ้นครพนม ครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะไปที่นู่นแหละ นี่เดินไปถึง ถึงถึงพอดีหรือมั้ง
ผมคิดว่าประมาณเดือนมกรานะ
มกรา
หรือว่าก่อนก็ไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่รู้จักระยะทาง เยอะไป
ดังนั้นก็ ขอหลวงปู่เดินทางปลอดภัยและบารมีสูงขอบารมีก็จะได้ปกครองคณะสงฆ์ไปกับเชิญครับ
เออเออ
เดินทางปลอดภัยครับครับครับ ขอถ่ายรูปหน่อยดิ
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ